สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเกี๊ยวไข่นกกระทาค่ะ เมนูที่เอาใจเด็กๆสักหน่อย ทั้งอร่อยแล้วยังทานกันได้ทั้งครอบครัวเด็กๆยิ่งชอบเลยล่ะค่ะ หรือใครคิดว่าทานแค่เกี๊ยวไข่นกกระทาจะเลี่ยน ก็มีสูตรน้ำจิ้มมาแจกนะคะ ใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกน้ำจิ้มค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำเปล่า ใส่ลงไปให้หมดจากนั้นก็คนได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีเลย ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเดือด จากนั้นตามด้วยน้ำปลา พริกป่น แล้วก็คนต่อได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันได้เลย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันและเดือดดี ต่อไปใส่ผักชีลงไป แค่นี้ก็ปิดไฟยกลงนำไปพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปมาห่อเกี๊ยวกันก่อนค่ะ วางแผ่นเกี๊ยวลงไป จากนั้นตามด้วยไข่นกกระทา ทีนี้ก็ห่อให้เป็นสี่เหลี่ยมดีเลยนะคะ ใช้น้ำทาเพื่อให้แผ่นเกี๊ยวของเราประกบเข้าหากัน ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกแผ่นดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปเตรียมทอดค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่อยๆใส่เกี๊ยวที่เราห่อไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปและทอดให้สีเหลืองสวย และทอดให้สีเหลืองสวยกรอบน่าทานดีเลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกดีน่าทานมาก เอาล่ะเมื่อสีสวยและกรอบได้ที่แล้วด้วยไปค่ะ ไปจัดเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเกี๊ยวไข่นกกระทา เมนูโปรดของเด็กๆที่บ้านเจ๊เอง ใครๆก็ต้อง love ละค่ะเมนูเนี้ยทั้งกรอบไข่แน่นๆด้านใน ได้น้ำจิ้มเผ็ดๆหวานๆสักหน่อยคือเลิศอยู่นะคะ แม่บ้านพ่อบ้านคนไหนอยากหาเมนูอร่อยๆให้เด็กๆที่บ้านทานแล้วก็เจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ รับรองว่าแย่งทานกันเกลี้ยง
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ